มาเดี๋ยวพี่ขอเปิดไปเลยละกันนะครับสำหรับกล่อง Venom นะครับกล่องลุ้นเพชร Free Fire นั่นเองนะครับไปกดเปิดไปเลยปึ๊บ ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปนี้ก็มีกิจกรรมนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับสายเพชรสายฟรีเพชร Free Fire เนี่ยต้องรีบมาดูกันเลยนะครับพี่บอกเลยว่าข่าวดีมากๆนะครับสำหรับกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรฟรีๆยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิธีการรับวิธีการหากันเลยนะครับว่ารับยังไงทำยังไงถึงจะมีสิทธิ์ได้นะครับเพชร 19,999 เพชรนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe 1กดกระดิ่งกันด้วยนะครับกติกาเดิมครับผมค่าครบ 5,000 ไลค์พี่มีบัตรเกรน่าแจกใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมมาโอเคนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีในส่วนกิจกรรม Free Fire Pro League Season 5 กันก่อนนะครับในส่วน กิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็จะมีภารกิจเด็ด 7 วัน 7 ไอเทมฟรีนั่นเองนะครับก็จะเป็น skin ปืนทั้ง 7 ตามนี้เลยนะครับนี่นะครับผม8 skin เดนะครับรวม skin ปืนนี้ด้วยนี่แต่ skin นี้เป็น skin ปืนถาวรนะครับอันนี้ก็คือลุ้นถาวรในส่วนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมเล่นครบจบแจกนะครับก็คือเพียงเข้าเกมตอบคำถามนะครับทำภารกิจนะครับก็จะมีสิทธิ์ที่จะ ได้ลุ้นในส่วนตั๋วนะครับโอ้โหครบทั้ง4ตั๋วเลยแล้วก็จะมีบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับบัตรสร้างห้องโอ้โหเยอะแยะมากมายสำหรับวันที่ 18 ตุลาคมนั่นเองนะครับสำหรับ skin ปืนถาวรเนี่ยก็คือวันที่ 23 นะครับผมก็คือเราจะ มีโอกาสที่จะได้ skin ปืนถาวรแล้วก็ชุดแล้วก็ตั๋ว Diamond Royale 3ใบฟรีๆเลยนะครับถ้าคนดูครบ 300,000 คนใน stream สดนั่นเองนะครับการแข่งขัน Free Fire Pro League Season 5 นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีแล้วส่วนกิจกรรมนี้ก็คือจะเริ่มในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมนะครับกิจกรรมหมวกกันน็อกเนี่ยหมวกกันน็อกวันที่ 16 นะครับส่วนชุดนะครับ Venom เนี่ยก็คือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่มารีวิวให้แบบเต็มระบบแน่นอนรอกันได้เลยนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการรับนะครับผมรับลุ้นรับเพชรนะครับ 19,999 เพชรเนี่ยรับยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอบอกเลยว่านะครับต้องมีรหัสไก่นะครับที่ไม่ได้เข้านานประมาณ1 เดือนได้นะครับเข้าไว้รอเลยนะครับมาเราไปดูกันว่าทำยังไงนะครับไปดูกันเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับคือรับคูณ2กันเองนะครับโปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยครับง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่นะครับเติมเครดิตนั่นเองนะครับเราต้องมีเครดิตกันก่อนนะครับถึงจะ ได้500 บาทฟรีนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็โอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233นั่นเองนะครับนี่ตามนี้แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบมึงน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500 บาทเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่แรกเหมือนเดิมนะครับทีนี้ใครที่อยากสุ่ม ID ท่าปักธงนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตามที่พี่บอกเลยนะครับนี่สุ่ม ID ท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับ แล้วก็จะมีเกมนะครับเศรษฐีลุ้นของเคก็จะมี ID ท่าปักธงด้วยรอบละ20เครดิตเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าออกโคตรง่ายนะครับหลายคนก็ได้ไปแล้วนะครับเห็นว่าเว็บยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้กดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับมันจะได้ไปหน้าแฟนเพจเขานั่นเองนะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองนะครับเขาจะส่งให้ภายใน5นาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับ500 บาทในฟรีเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับขั้นตอนแรกเรามาดูในส่วนกิจกรรมก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับนี่ตรงรูปเพื่อนตรงนี้ตรงเพื่อนเพื่อนอ่ะนะครับมันจะเด้งขึ้นมาก็คือตามกลับมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับกดเข้าไปดูนี่ก็จะมี รางวัลนะครับตามเพื่อนกลับมารวมพลฮีโร่กำจัดวายร้ายนั่นเองนะครับก็จะมีเชิญเพื่อน1คน3คน5คน7คนนั่นเองนะครับในกล่องนี้เนี่ยก็จะมีเพชรอยู่นั่นเองเป็นกล่อง Venom นั่นเองนะครับผมมารอบนี้ไม่เป็นกล่องเพชรเหมือนเดิมแล้วนะครับผมปกติเนี่ยก็จะเป็น เพชร Free Fire ขึ้นมาเลยในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นกล่องนะครับเป็นกล่องแบบยังไงกิจกรรมแต่ว่ากล่อง Venom เป็นกล่องแดงแบบนี้เลยนะครับโอ้โห โคตรเท่นะครับโอเคนะครับพอเราดูแบบนี้เสร็จเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือให้เราเข้ารหัสไก่นะครับที่เราไม่ได้เข้ามาเดือนหนึ่งได้นะครับผมนะเดือนหนึ่งได้เลยนะครับที่ไม่ได้เข้ามานานๆอ่ะที่ดองไว้นานๆนะครับผมมาทีนี้แต่พี่ขอตัวไปเข้ารหัสไก่ก่อนนะครับปุ๊บเรียบร้อยตอนนี้เรามาอยู่ในรหัสไก่เรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้เรากดเข้าเหมือนเดิมเลยกดมาที่รูปเพื่อนตรงนี้ปั๊บนี่แล้วกดมาที่ตามกลับมานะครับ ถ้าใครเด้งขึ้นมาให้ใส่ UID ผู้เชิญแบบนี้นะครับก็คือรหัสเราเนี่ย ใส่ได้นะครับเชิญได้นะครับเชิญได้เลย นะครับถ้าใครไม่ขึ้นมาก็คือรหัสเราเนี่ยแบบยังไงไม่ได้เข้ามานานน่ะต้องเข้าได้ต้องไม่ได้เข้าในเกมประมาณ1เดือนได้นะครับถึงจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นก็ใส่ UID ไปเลยเดี๋ยวพี่ขอกลับมารหัสเดิมนะครับแล้วก็กลับมาที่รูปโปรไฟล์แล้วก็ก๊อปนะครับผมนี่นะครับ UID หลักไปนะครับอ่ะ UID หลักปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมใครอยากใส่พี่ก็ใส่ได้นะครับต้องขอบคุณล่วงหน้ากันด้วยนะครับนี่ UID พี่ 71276062นะครับเอาไปใส่พี่หน่อยละกันนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอใส่เลยในส่วนนี้ปั๊บกดวางโอเคก็จะได้แบบนี้นะครับกดตกลงไปได้เลยปั๊บ นี่เรียบร้อยนะครับมาแล้ว5กล่องเฮ้ยได้อย่างเยอะว่ะนะครับจากนั้นเราก็กดรับไปเลยในส่วนรหัสไก่นะอันนี้รหัสไก่นะส่วนรหัสหลักก็จะได้เหมือนกันนะครับปั๊บกดรับไป เรียบร้อยครับผมนี่นะครับเป็นกล่องเพชรเลยนะปุ๊บมาทีนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปเปิดกันเลยนะครับอยู่ในแต่งตัวแล้วก็ กล่องนี่มาแล้วเห็นไหมเพชร 19,999 เพชรลุ้นฟรีแล้วก็มีโทเค็นตรงนี้ด้วยนะครับที่จะแลกชุดในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับโอ้โหของฟรีเยอะจริงๆมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดไปเลยละกันนะครับสำหรับกล่อง Venom นะครับกล่องลุ้นเพชร Free Fire นั่นเองนะครับไปกดเปิดไปเลยปึ๊บ โอ้โหโคตรเกลือได้แต่โทเค็นนะครับผมใครได้เพชรก็อย่าลืมบอกพี่กันด้วยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพามาดูรหัส หลักกันบ้างนะครับรหัสหลักก็มีเหมือนกันนะครับรหัสหลักกดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ตามเพื่อนกลับมาตรงนี้นะครับเห็นไหมเป็น2คนละตอนแรก1คนนะครับนี่มาละเชิญ1คนนี่ไม่รู้ว่าใครเชิญพี่ไว้นะครับในส่วนนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น2คนนับเป็น2คนละอย่าลืมกดในพี่กันด้วยนะครับมากดรับไปเลยเรียบร้อยนี่ทีนี้เรามาดูในส่วนนี้กันบ้างแต่งตัวแล้วก็ นี่กล่องนี่มาแล้วเห็นไหม1,000 เอ้ย19,999 เพชรนั่นเองแล้วก็จะมีโทเค็นตรงนี้ด้วยเด้นะครับผมโคตรดีนะครับส่วนถ้าเราได้โทเค็นเนี่ยเราก็สามารถเอาไปแลกชุดในวันพรุ่งนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ทำไม่ได้เนี่ยก็ทำตามพี่ได้เลยแต่ว่าต้องมีรหัสไก่ก่อนนะครับหรือว่าหาซื้อในกลุ่ม Free Fire ก็ได้ก็อาจจะมีพี่เคยไปซื้อนะครับแบบให้เขาแบบเชิญให้นะครับแล้วก็จ่ายเป็นเงินเป็นวอลนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนมาแล้วกดรับเพชรตรงนี้ไปก่อนเลยเรียบร้อยนะครับนี่135เพชรฟรีๆเลยนะครับในส่วนนี้นะครับนี่เปิดไปเลยอันนี้ก็จะเป็นเพชรแพ็กเกจนะครับรายสัปดาห์รายเดือนนั่นเองแล้วก็ซูเปอร์ VP นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับได้ใจความนะครับมาสอนลุ้นรับเพชรฟรีๆ 19,999 เพชรนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ